โรงนมเม็ดสวนดุสิตเป็นหนึ่งในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา อันเกิดจากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่งศึกษาค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแนวทางให้ประสบนิกรชาวไทย ได้อยู่ดี กินดี มีสุขภาพแข็งแรง และสามารถนำไปต่อยอดก่อให้เกิดประโยชน์อื่น ๆ ได้ในอนาคต ในแต่ละวันเจ้าหน้าที่ต้องผลิตนมอัดเม็ดให้ได้ปริมาณ 55,000 ซอง ใช้นมผงกว่า 1,000 กิโลกรัม ผ่านกระบวนการผลิต จนกลายเป็นเม็ดที่ได้ตรงตามค่ามาตรฐาน เพื่อกระจายไปตามภูมิภาคและร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกรุณาที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะให้กับ เกษตรกรและผู้เลี้ยงโคนมแล้วก็ประชาชน โดยทั่วไปนะฮะ
นายทิติวัฒน์เทหมาศหัวหน้าโรงนมเม็ดสวนดุสิตเล่าประสบการณ์การทำงานกว่าหลายสิบปีว่าในแต่ละขั้นตอนเต็มไปด้วยความละเอียดอ่อนและพิถีพิถัน ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดแยกนม โดยนมผงที่เกาะกันเป็นก้อน
จะต้องผ่านการแร่งนม เข้าเครื่องบดเพื่อบดให้เป็นผง
แล้วเติมส่วนผสมต่างๆ หลังจากนั้นจึงทำการตอกเม็ด และมีการคัดแยกเม็ดที่แตกหรือหักออก ก่อนที่จะบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
เราจะต้องพยายามที่ พูดคุยกับพนักงานนะฮะทำความเข้าใจว่า งานตรงนี้เป็นงานของ พระเจ้าอยู่หัวท่านนะฮะเพราะพยายามที่จะตั้งใจเอาใจใส่งานให้ดีแล้วก็พยายาม ดูแลนะฮะในส่วนของขั้นตอนในการผลิตนะครับอย่าให้เกิดการผิดพลาดนะฮะแล้วก็ทำงานให้มีประสิทธิภาพ ครับ
ด้วยกระบวนการผลิตที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดทำให้นมเม็ดสวนดุสิต ได้รับความนิยมนาน 30 ปี และคงไม่มีพระราชวังของพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลก ที่จะเลี้ยงโคนมไว้ศึกษา ทดลอง วิจัย เพื่อให้ได้ผลการทดลองที่จะสามารถนำไปเป็นแนวทางในการช่วยเหลือพสกนิกรของพระองค์ ให้ได้มีอาชีพและอยู่ดีมีสุขอย่างพอเพียง เหมือนพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิตสวนจิตรลดา บ้านของพ่อ Bright News รายงาน